อ่ะก็อันนี้อยู่ที่ f.i.x เอกมัยก็คือใกล้ๆกับไอ้สองร้านนั้นที่ไปก่อนหน้าเนี้ยเออแต่ว่าอันนั้นสถานีพระโขนงนะอันนี้ บี ที เอส เอกมัย แล้วเราเดินมาอันนี้ก็อยู่ที่ร้าน f.i.x เอกมัยบอกไปยังวะบอกไปแล้วแหละเออช่างแม่งถ้าเสียงดังก็ขอโทษด้วยเพราะว่า เพราะเพราะว่าเพลงแม่งเสียงดังมากเลยว่ะ แล้วฟ้าร้องแล้วด้วยชิบหายแล้วฟุกรีบรีบรีบไปรีบกลับ
รีบถ่าย เราแม่งมากับฝนจัง
แล้วปกติขับรถมานะฝนแม่งแทบไม่ค่อยตกเลยไอ้เหี้ยแต่พอวันนี้มา บี ที เอส ฝนตก
อ่ะมา
ก็
เมนูแรก
choco coma เป็นโกโก้ top ด้วยโกโก้แล้วก็ข้างล่างเป็นซอส
โคม่า
เบอร์รี่เออแบบพวกเบอร์รี่เบอร์รี่อ่ะอันนี้เป็นอเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยอ่า
อ๋อ
เป็นเขาจะมีสอง blend blend แรกก็คือเป็นของ f.i.x blend จะเป็นโคลัมเบียกับอ่าบราซิล blend กันก็น่าจะน่าจะไปทางเปรี้ยวแต่ส่วนอันนี้เราชื่ออ่าอะไรเลนน่าเลนน่า blend ก็จะเป็นแนวแบบ choco choco อ่ะที่เขาบอกอ่ะช็อกโกแลตอ่ะเออจะเป็นติดไปทางนั้นมากกว่าแล้วก็อันนี้ตัวขนม เป็นรสส้มแต่ว่าไอตัวไอตัวเนี้ยไอตัวแป้งอ่ะคือแป้งครัวซองแป้งครัวซองแล้วก็เหมือนเขาเพิ่งฉีกหรืออะไรแบบนี้แหละมันก็เป็นชิ้นแบบเนี้ยแต่มันเป็นรสส้มแล้วมันก็มีรสช็อกโกแลตรส coconut รสมะพร้าวแล้วก็อะไรพวกนั้นอ่ะเออแต่สั่งรสส้มมาเพราะว่าน่าจะตัดกับไอ้พวกนี้ดีแล้วก็อ่ะเดี๋ยวลองชิมอ่ะอาจจะรีบหน่อยเพราะว่าเสียงมันดังแล้วก็ฝนจะตกก็ขออภัยแล้วก็เซ็งด้วยไอ้เหี้ยไปคาเฟ่มาตั้งสองอันไอ้สัตว์ปิดแม่งหมดเลยแล้วชุดกูไม่ได้เตรียมมากับอันเนี้ยชุดกูไปเตรียมกับอันนู้นอะ
อืม
มาสวยๆกูก็คนจะเหี้ยทุกร้านเลยวะไอ้เหี้ย เออขอขอบอกเลยไอ้เหี้ยร้านเนี้ยโคตรไอ้อันเนี้ยตอนเสิร์ฟมาโคตรน่ารักเลยแบบแม่งเป็นแบบ feel แบบเหี้ยแม่งแม่งดูน่ารักอะอ่ะอันนี้
เออ
test นะชิม อร่อย
อร่อยปะ
อร่อยอร่อย
เป็นไง
มึงเคยกินกาแฟเอ้ยไม่ใช่กาแฟช็อกโกแลตตอนเด็กอะที่แบบเวลาปีใหม่อะคริสต์มาสอะแล้วแม่งจะแบบเอาเอาไอ้ขนมช็อกโกแลตที่ข้างในแม่งเป็นเหล้าอะ
อ่า อ่า
เออรสแม่งแบบนั้นเลยไอ้เหี้ยไอ้ตัวข้างล่างอะรสเหมือนคล้ายๆแบบนั้นที่มันเหมือนแบบรสแบบเบอร์รี่เบอร์รี่แบบเหมือนเชอร์รี่น้ำเชื่อมหรืออะไรประมาณนั้นอะเออ feel แบบรสนั้นเลยก็ทำให้นึกถึงวัยเด็กเลยแล้วโตขึ้นกูยังแดกไอ้ช็อกโกแลตเหี้ยนั่นอยู่ดิ
ไม่ได้ติดช็อกโกแลตติดเหล้าข้างใน
ติดเหล้าแล้วตอนเด็กๆอ่ะเพื่อนกูประมาณประมาณมสี่มห้าแม่งก็แบบมสี่มห้าไอ้เหี้ยมันก็ไม่ได้กินเหล้าหรืออะไรขนาดนั้นใช่ปะล่ะแม่งก็แบบคออ่อนอ่ะเพื่อนแม่งก็บอกเอ้ยมึงลองแดกลองแดกเหี้ยแม่งแดกไปวันคริสต์มาสอ่ะตัวแดงก่ำเมาไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็นั่งแบบอ๋ออ๋อเหี้ยอะไร
มันแพ้แอลกอฮอล์เปล่า
เออน่าน่าจะน่าจะทรงนั้นอ่ะคออ่อนอันนี้ก็อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลย taste
อ่าก็รสชาติก็น่าจะปกติตามอเมริกาโน่
มีติดเปรี้ยวนะเปรี้ยวหน่อยๆขมขมนำมาเลยแต่ว่ามีเปรี้ยวตามกูชอบตรงที่มัน light อ่ะมันไม่มันไม่หนักลิ้นมันไม่ไม่ได้แบบ
อืม
heavy ขนาดนั้นแต่ส่วนตัวไม่ชอบเพราะกูไม่ชอบกาแฟขมอยู่แล้วอืมกูชอบกาแฟเปรี้ยวก็
เปรี้ยว ฝนตกละจ้า
ฝนตกแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ไปถ่ายข้างนอกเลย <laughs> ก็อ่า ทั้งสองอย่างนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้หมายความว่ารสชาติเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ไม่หมายความว่าทุกคนอาจจะกินแล้วได้รสชาตินั้นก็มันก็เป็นแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
อืม
อืม
ไม่ชิมเค้กเลย
อะไรนะ
ชิมนี่เลย
อืม กระแดะใช้ซ่อมนะไอ้เหี้ยแม่งเอามือหยิบง่ายกว่าเยอะเลย
ฝนตกหนักมากเลยทุกคน
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปเดินปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
ดูดิ
ไอ้ ฝนก็มา
ฝนตกยังหนัก ชายคนนั้น นั่งกินเค้ก
ไอ้พวกนั่งนั่งเศร้ากิน ขนมปังกันทั้งหมด อืม
เลยครับเลยครับ
ไอ้เหี้ยแข็งว่ะไม่แข็งขนาดนั้นแต่แบบมันมีส่วนที่หนาแล้วพอกัดไปแม่งแบบรู้สึกว่าแข็งอ่ะ
โอ้ ตกหนักมากเลย
ขอขอขอชิมอีกทีนึง รสส้มอ่ะมันก็โอเคแต่แบบรู้สึกว่าเนื้อสัมผัสไอ้ตัวเนี้ย พอครัวซองมันไม่ได้กรอบแบบครบอ่ะ
อืม
แล้วมันมีความแบบหนาๆตรงเนี้ยมันก็เลย เนี่ยไอ้หนาๆตรงเนี้ยไม่มันก็เลยแบบ เป็น texture ที่แข็งๆเหมือนแบบกินขนมปังเก่าแล้วแบบไอ้นั่นอ่ะเออบอกไม่ถูกแต่ว่าแต่ไม่หมายว่าของเขาเป็นของเก่านะไอ้เหี้ยอย่าอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวเขามาฟ้องกูเว้ยอืม
มันอาจจะไม่ได้สด ถ้ามันทำแล้วกินเลยมันอาจจะอร่อยป่ะ
มาขอ
ก็เดี๋ยว รอฝนหยุด เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปไปดูนะ ไม่รู้จะหยุดตอนไหนดิ
เป็นหนุ่มเหงานั่งกับสาวสวย
ทำไมกัน
ทำไมนะทำไมเธอต้องทิ้งฉันไป
สุดที่รักของฉัน ถึงต้องจากฉันไป
ทำไมเธอไม่กลับมา
ถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันต้องโยกย้าย
ฮะ
เวลาที่เธอได้ลาออกมา
หมดยังอะ
ไม่มีอะไรนะก็เดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปไป
บทอะ
เดี๋ยวพาไปดูนะมุมถ่ายรูปนะ
อ่ะอันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวห้องน้ำก็ ที่ล้างมือเป็นแบบสแกน อัตโนมัติโถส้วมแบบมินิ แล้วก็มีที่ฉีดตูดมีทิชชู่ห้องน้ำก็กว้างขวางประมาณหนึ่ง โอเคแล้วก็หมดละ จบกับการรีวิวห้องน้ำส่วนประตูแอบงงนิดนึงเพราะตอนแรกไม่รู้ว่ามันล็อกยังไงแต่ถ้าหมุนแบบนี้มาคือล็อกมั้งเออ แต่ถ้าแบบนี้คือไม่ล็อก ก็ถ้าใครมาก็ อาจจะงงๆนิดนึงเพราะตอนแรกก็งงเหมือนกันว่ามันล็อกไง
ไม่ไม่ใช่ฝนทุกคน มันหยดมาจากหลังคา
ตึกแบบตอนเดินขึ้นมาไอ้บันไดชั้นสองอ่ะมันก็ดูเก่าๆเลยกูคิดว่าเขาน่าจะเอาซื้อตึกมา renovate แหละตึกมันไม่ไอ้นี่แล้วเขาคงไม่ ไม่ได้คิดมันเรียกอะไรคือคิดว่าข้างบนมันน่าจะเป็นไม้มั้ง เออมันก็เลยรั่วไอ้เหี้ยนี่ก็รั่ว
ไม่เห็นหรอกในกล้อง
ก็ถ้าใครมานั่งตรงนี้ช่วงฝนตกก็ระวังน้ำกระเด็นนะ คุณเคยประสบปัญหาพบเจอกับเวลาสิวขึ้นในช่วงเวลาสำคัญหรือไม่ เราขอเสนอ
เหี้ย
ซ้อมซ้อมมีสปอนเซอร์ไง ซ้อมไว้เผื่อมีสปอนเซอร์แม่งสิวขึ้นพอดีเลย นี่คนคนดูจะร้อยคนกู act จะมีสปอนเซอร์แล้วไอ้เหี้ยสปอนเซอร์เข้าหน่อยสปอนเซอร์เข้าแล้วทำไง
สปอนเซอร์เข้าได้ครับติดต่อเดี๋ยวขึ้นเบอร์
ก็เหี้ยแล้วคนดูร้อยกว่าคนในตัดขอสปอนเซอร์
กูแดกไม่หยุดปากเลย
อร่อย
อะไร
กูเฉยๆอาจจะ
หิวข้าว
เวอร์ชั่นหิวข้าว เหมือนฝนตกแล้วไม่มีเหี้ยอะไรถ่ายอ่ะก็นั่งถ่ายแม่งอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย ผมมึงแสกด้วยวะ ที่นี่ดูดบุหรี่ทุกคลิปเลย ไอ้พวกผมหน้าม้ามึงแตกอ่ะ
หน้ามาแตกเหรอ
เออ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ตื้อดึ๊ดตื้อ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 ดึ๊ด โอ้เพลงก็ดังเหลือเกินพ่อไอ้
เออดังจังเลย
ที่มันเปิดดังจริง เอ้ยแต่คาเฟ่นี้กูว่าคนทำงาน work นะกูเห็นมีปลั๊กมีคนมานั่งทำอยู่
ทำงาน
ทำใจไม่ให้รักเธอ อืม คุณผู้ชายกินอะไรดีครับ
เอาลาบมาที่
โอ้โหไอ้เหี้ยทำตัวไฮโซหายแดกลาบเพลงแม่งดังเกิน
เพลงทั้งฝนตกฟ้าร้องเหี้ยอะไรบวกกันมั่วไปหมด
อ๋อหรือเขาตั้งเพลงเสียงดังเพื่อกลบเสียงฟ้าร้องวะตอนแรกตอนแรกกูว่าแม่งพอดีแล้วนะแบบถ้ามานั่งทำงานอะตอนนี้กูเริ่มรำคาญละถ้ามานั่งทำงานอะฝนมันตกบ่อยอย่างวะช่วงเนี้ย ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วฟุกแล้วรถเราจะท่วมมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ยที่มออะ
กลับไหม
<laughs> กลับไงอะไอ้เหี้ย
คงได้แค่นี้มั้ง
ก็วันนี้วันดีกับ f.i.x เอกมัยก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วก่อนฝนมันจะตกหนักไปมากกว่านี้
น้ำท่วม
อืมเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวเอารถกลับมาไม่ได้ก็ขอให้ทุกคนเจอวันที่ดี โชคดีในทุกๆวัน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งด้วย ขอบคุณมากไปละ นี่หวานเชียบหวานเชียบโอ้ความรักเข้าตาความรักเข้าตา
กูเล่นเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ไอ้ยังกูเห็นมึงเล่นเนี่ย